สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะออนจะพามาเช็คอินที่โครงการ The Line Vibe ค่ะ คอนโด Vibe ดีพร้อมอยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลลาดพร้าว หลายๆคนอยากจะรู้ว่าคอนโด Vibe ดีที่ออนพูดถึงเป็นยังไงนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ออนจะพาทุกคนไปชมกันตามออนไปเลยค่ะ
The Line Vibe มาในคอนเซปต์ Vibe is everything พบสีสันใหม่ๆของชีวิตได้ทุกวัน ดีไซน์โครงการเลยมาในแบบ Dynamic สอดแทรกความสนุกเข้าไปในทุกองค์ประกอบ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเมือง โดยฟังก์ชันห้องที่ครบครัน ส่วนกลางที่ร่มรื่น วัสดุคุณภาพที่ใช้ก็ดีเยี่ยม
ที่นี่เป็นคอนโดพร้อมอยู่แบบ high rise สูง 33 ชั้นนะคะ มีทั้งหมด 940 ยูนิตค่ะ ส่วนอาคารจอดรถเนี่ยเขาจะแยกออกจากคอนโดนะคะ จอดรถยนต์ได้ประมาณ 55%หลายๆคนอาจจะรู้สึกอุ้ยจะเดินเหนื่อยหรือเปล่า ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าที่นี่เขามีลิฟต์คอยรับส่งขึ้นลานจอดรถสะดวกสบายมากๆค่ะ และนอกจากความสะดวกสบายที่ทุกคนจะได้จากการอยู่ที่นี่แล้ว ก็ยังมีสวนสีเขียวสุดร่มรื่นขนาดใหญ่ถึง 8 ไร่ ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิด 8 ไร่
ซึ่งสวนที่นี่ก็ถูกดูแลเป็นอย่างดี ทำให้เขียวชอุ่มตลอด จะบอกว่าหายากมากๆเลยนะคะ ที่จะได้คอนโดสูงวิวสวย พร้อมสวนร่มรื่นแบบนี้ต้องที่นี่เท่านั้น
พูดถึง location ของโครงการนะคะ ตั้งอยู่ใจกลางลาดพร้าว บนถนนพหลโยธินค่ะ อยู่ใกล้กับเซ็นทรัลลาดพร้าวมาก ๆ เลยด้วย และที่สำคัญยังใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าถึง 2 สาย
300 เมตรจาก BTS สถานี 5 แยกลาดพร้าว และ 700 เมตรจาก MRT สถานีพหลโยธิน เดินทางสะดวกสบายเชื่อมต่อถนนสายหลักอย่างถนนวิภาวดีรังสิตแล้วก็รัชดาภิเษกได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ยังรายล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครัน ทั้งเซ็นทรัลลาดพร้าว มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โรงพยาบาลเปาโลเกษตร รวมไปถึงออฟฟิศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น SCB Park หรือว่าปตท.ค่ะ
location ดีขนาดนี้แล้ว Facility ส่วนกลางจะดีขนาดไหนตามออนไปเลยค่ะ และตรงนี้นะคะก็คือ Facility พื้นที่ส่วนกลางของโครงการ The Line Vibe ค่ะ ที่ออนยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่า Semi Outdoor Lobby ค่ะ โครงการเขาตั้งใจออกแบบมานะคะ เพื่อรองรับกิจกรรมต่างๆ ได้เป็นอย่างดี
พร้อมทั้งแทรกพื้นที่สีเขียวเข้าไปด้วยค่ะ ให้เรารู้สึกใกล้ชิดธรรมชาติทุกครั้งที่ได้มานั่งพักผ่อน ขยับเข้ามาในล็อบบี้ด้านในก็จะพบกับวิวสวนแบบพาโนรามาแบบนี้เลย สวยมาก วันไหนอยากชิลๆก็มานั่งเล่นนั่งทำงานตรงนี้ได้เลยค่ะ ถัดเข้ามาก็จะเจอกับ co-working space ที่ถูกต้องถูกใจสุดๆ เป็นที่ที่ทุกคนสามารถเลือกได้ว่าอยากจะมานั่งทำงานหรือว่ามาพักผ่อน มองออกไปเราก็จะเห็นสนามหญ้ากว้างๆ เปิดโล่งแบบนี้ บอกเลยว่า feel good สบายตาสุดๆไปเลย Move มาเอาใจสายรักสุขภาพที่ส่วนกลางชั้น 33 กันบ้างดีกว่านะคะ เพราะว่าด้านบนนี้เนี่ยก็จะเจอกับฟิตเนสแล้วก็อุปกรณ์ครบครันเลยค่ะ และที่สำคัญเขายังมีเจ้าเครื่อง iCaros Cloud นวัตกรรมการออกกำลังกายนะคะ ที่ผสมผสานเกมเข้ากับฟิตเนส ออกแบบมาสำหรับผู้ใช้ทุกวัย วันไหนอยากจะออกกำลังกายไปชมวิวเมืองสวยๆไปก็ต้องขึ้นมาด้านบนนี้เลยค่ะ ถัดจากห้องฟิตเนสก็จะเป็นโซนของสระว่ายน้ำ ว้าวสระว่ายน้ำที่นี่กว้างมาก ยาวถึง 31 เมตร ใครชอบว่ายน้ำต้องถูกใจแน่นอนค่ะ นอกจากนี้ยังมีโซน Hangout Pavilion ให้กับสายชิลอย่างเราได้มานั่งชมวิวเมืองยามค่ำคืน relax จากการทำงานเหนื่อยๆได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ ออกมาด้านนอกนะคะก็จะเจอกับลานกว้างที่เขาเรียกว่า Multi Purpose Garden ค่ะ ใช้เป็น Gathering Space นะคะ จะมานั่งทำงานหรือว่ามาทำกิจกรรมด้านนอกแบบนี้ก็ได้ สามารถนั่งทำงานหรือว่าจะมาทำกิจกรรมร่วมกันก็ได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับส่วนกลางที่ออนพามาดูถูกใจใช่ไหมล่ะคะ เดี๋ยวออนจะพาไปดูห้องตัวอย่างกันต่อ รับรองว่าคุณจะหลงรักที่นี่แบบ 100% มาที่ห้องแรกกันก่อนเลยนะคะ จะเป็นแบบ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ ขนาดอยู่ที่ 31.75 ตารางเมตรนะคะ จะเห็นว่าห้องเนี่ยเขาแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนมากๆเลยล่ะค่ะ เปิดเข้ามาก็จะเจอกับโซน kitchen โดยเราจะได้เป็นครัวปิดนะคะ สามารถทำอาหารแบบจริงจังได้เลย ถัดไปอีกก็จะเป็นโซน living area ที่สามารถใช้เวลาส่วนตัวบนโซฟา ดูทีวีได้แบบชิลๆเลยล่ะค่ะ ถัดมาอีกห้องก็จะเป็นห้องนอน และห้องนี้เนี่ยก็จะได้take view สวนสวยๆแบบนี้เลยด้วย พามาดูห้องแบบ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำกันบ้างดีกว่านะคะ ขนาดประมาณ 59 ตารางเมตรค่ะ เดินเข้ามาจะเจอกับครัวปิดแบบนี้นะคะ built in ให้แบบนี้เลยกันกลิ่นได้เป็นอย่างดีและที่สำคัญเหมาะมากๆกับคนที่ชอบทำอาหารค่ะ ห้องนี้เนี่ยจะพิเศษกว่าห้องที่แล้วนะคะ ตรงที่ว่า living area กว้างขึ้นมากๆเลย แปลว่าคุณสามารถ create มุมที่ชอบกิจกรรมที่ใช่ได้เลยละค่ะ แต่ถ้าเดินเข้ามาตรงโซนนี้นะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนห้องนอน โซนตรงนี้คือโซนห้องนอนนะคะ และนี่คือห้องนอนใหญ่ที่มีห้องน้ำในตัวโอ้ห้องกว้างขวางมาก แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าให้พร้อมเหมือน walk-in closet เลยละค่ะ ถัดมาอีกห้องก็จะเป็นห้องนอนที่เล็กลงมากว่าห้องแรก แต่ว่าก็น่าอยู่เหมือนกัน เป็นยังไงกันบ้างคะกับโครงการ The Line Vibe ที่ออนพามาชมในวันนี้ เรียกว่าสวยร่มรื่นแล้วก็น่าอยู่มากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ แถมพื้นที่ส่วนกลางก็จัดเต็มขนาดนี้ เรียกว่าอยู่เองก็ดีหรือว่าจะลงทุนปล่อยเช่าก็คุ้มค่าค่ะ
มาถึงตรงนี้แล้วนะคะออนก็ขอย้ำเรื่องระบบรักษาความปลอดภัยของที่นี่สักหน่อยค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะเขามีระบบรักษาความปลอดภัยมาตรฐานของ sansiri แล้วก็มี Lift 24 ค่ะ ดูแลจากส่วนกลางให้คุณอุ่นใจตลอด 24 ชั่วโมง และที่สำคัญยังมีบริการหลังการขายนะคะ จาก Plus Property ดูแลอย่างมืออาชีพทำให้โครงการสวยน่าอยู่อยู่เสมอค่ะ ใครที่อยากจะมาชมตึกจริง ห้องจริง วิวจริง ที่โครงการ The Line Vibe นะคะ ก็สามารถปักหมุดนะคะ แล้วก็ขับรถมาชมที่โครงการได้เลยค่ะ หรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 1685 นะคะ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวออนขอตัวไปจองห้องของคอนโด The Line Vibe ก่อนแล้ว เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ